ปุ้น ปุ้น ทำตาเหลือกนั่น <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรให้เลย แม่แค่จะเอามือจับหัวปุ้นเฉยๆแน่แน่ เอ้า <laughs> ปุ้นชอบแกล้งน้องปุ้นเบาๆดิ ไอ้ปุ้น ปุ้นอย่าทำน้องแรงเดี๋ยวน้องคอหักอ่ะ ปุ้นเนี่ยดื้อจัง เนี่ยไอ้โก้มันก็ไม่เข็ดหรอกนะโก้ ไม่เข็ดหรอกนะเวลาเขาทำแล้วก็ร้อง สู้เขาไม่ได้ก็ร้องใช้แต่เสียง เนี่ย กาแฟนั่นนั่นไอ้ปุ้นมันก็เล่นแรงอีก ปุ้นเบาๆทีลูกปุ้นตัวใหญ่นะปุ้น น้องตัวเปียกเดียวเอง นั่น นั่นนั่นมันทำอะไรไม่ได้มันล็อกแขนแม่ไอ้ปุ้นแขนแม่ มึงนี่มันไอ้แมวโรคจิตแมวโรคจิต เอ๋อเดี๋ยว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  โมโหให้น้องก็มาทำแม่แม่ดุไปทำน้องดูมัน ปุ้น เล่นน้องเบาๆดิเราโอ้โหแรงเยอะเกินไปแล้วปุ้น น้องใจจะขาดไม่ทำดิ